สวัสดีครับ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้จะมาขัดเฟรตนะครับ เป็นเบสมือสองครับ ผมทำรีวิวไปแล้วทำมันแล้วอ่ะทำให้มันดีๆเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับฟอยล์ขัดเฟรตนะครับ ตาม Shopee ครับ สั่งมาน่าจะ เท่าไหร่วะสามสิบบาทมั้งจำไม่ได้ละ น่าจะสามสิบครับ นี่ครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กแบบละเอียดอะ เป็นฟอยล์ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ กระดาษกาวย่นนะครับ กาวหนังไก่มั้งบางคนเรียกกาวหนังไก่ มา มาดูวิธีการทำแรกที่เราจะทำก็คือติดเทปลงไปก่อนครับ เดี๋ยวเวลาขัดไอ้เนี่ย มันจะไปโดน fingerboard จะเป็นรอยครับ ติดก่อนเลย ชึบ โอเคครับ ติดติ๊กเกอร์เรียบร้อยละ นี่ก็คอขาว ต่อไป ใช้นี่นะครับ เรียกว่าติววูนะครับ นี่ ยังไงวะฟอยล์ขัดเฟรตแล้วกัน ใช้ก็ ฉีกออกมาครับ ส่วนหนึ่ง ทีนี้ และเราก็ทำการขัดเลยนะครับ เดี๋ยว โคตรเงา โอเคครับ บอกเลยว่าโคตรเงา ให้ดูครับ โคตรเงา ครับ มาต่อกันที่ จะใช้เวนอนวีนอนนะครับ ขัดเพื่อเพิ่มความเงาอีก นี่เราเราไม่ใช้นะ เราขัด ขัดพวกสนิมพวกคราบเพื่อนเป็นอะไรออกหมดละ ผมก็จะมาตามด้วยวีนอน มา มาเลย ใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย อืมโอเคเป็นช้อนอยู่ ผมก็จะ ไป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 ดูครับ โอเค ไปก็ขัดกันเลย ปฏิกิริยากับพวกเหล็กสแตนเลสนะ โอเค มาแกะดูกันเลย โอเคครับ โอเคครับ โดยรวม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะขึ้น ภาพก่อนถ่าย เปรียบเทียบกันนะครับ ว่าที่ขัดแล้วกับยังไม่ขัด โอเคครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรต่อไปกับเบสตัวนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ